ค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่การนมัสการในคืนวันพุธนะคะและนี่เป็นค่ำคืนแห่งการอธิษฐานที่เราคริสตจักร Khaohinsorn จะได้มาอธิษฐานร้องทูลต่อพระเจ้าในเรื่องต่างๆร่วมกันนะคะ ค่ะใน1พงศาวดารบทที่16ข้อ8ถึง11ได้กล่าวว่าจงขอบพระคุณองค์พระผู้เป็นเจ้าจงร้องทูลออกพระนามของพระองค์ให้ประชาชาติทั้งหลายได้รู้ถึงสิ่งที่พระองค์ทรงทำ จงร้องเพลงถวายพระองค์ร้องสรรเสริญถวายพระองค์บอกถึงพระราชกิจอันมหัศจรรย์ทั้งสิ้นของพระองค์จงเทิดทูนพระนามอันบริสุทธิ์ของพระองค์ให้จิตใจของผู้ที่แสวงหาองค์พระผู้เป็นเจ้าชื่นชมยินดี จงหมายพึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าและพลังอำนาจของพระองค์จงแสวงหาพระพักตร์ของพระองค์เสมอค่ะพี่น้องคะเราจะมาร่วมร้องเพลงนี้ด้วยกันค่ะจากหัวใจของเรานะคะให้เรามาร้องออกพระนามของพระเจ้า
จากดวงใจไปทั้งโลกาข้าประกาศพระนามสรรเสริญพระองค์พระเยซู พระเยซู
จากดวงใจของเรา
จากดวงใจไปทั้งโลกาข้าประกาศพระนามสรรเสริญพระองค์พระเยซู พระเยซู
หนึ่งนามเดียว
หนึ่งนามเดียวชนะความตายผู้ยกบาปมากมายให้คนทุกคนพระเยซู พระเยซู
ให้เราร้องออกพระนามของพระเจ้า
ข้าจะร้องออกพระนามและเกรงขามพระองค์ผู้ยิ่งใหญ่มอบชีวิตเปลี่ยนดวงใจ พระเยซูพระเยซูพระเยซูเป็นพระเจ้า
พระองค์เป็นผู้ครอบครอง
ผู้ครอบครองสวรรค์โลกาพระองค์คือราชาแห่งนิรันดร์กาลพระเยซู พระเยซู
และหนึ่งทางเดียว
หนึ่งทางเดียวถึงพระบิดาผู้ทรงไถ่เรา มาจากความมืดมน
พระเยซู พระเยซูให้เราร้องออกพระนามด้วยกัน
ข้าจะร้องออกพระนามและเกรงขามพระองค์ผู้ยิ่งใหญ่มอบชีวิตเปลี่ยนดวงใจ พระเยซูพระเยซูพระเยซูข้าจะร้องออกพระนามและเกรงขามพระองค์ผู้ยิ่งใหญ่มอบชีวิตเปลี่ยนดวงใจ พระเยซูพระเยซู
ให้เราร้องออกพระนามของพระเจ้า
ข้าจะร้องออกพระนามและเกรงขามพระองค์ผู้ยิ่งใหญ่มอบชีวิตเปลี่ยนดวงใจ พระเยซูพระเยซูพระเยซู พระเยซูพระเยซูพระเยซู พระเยซูพระเยซูพระเยซูเป็นพระเจ้า
ให้เรามาเปล่งเสียงของเราครื้นเครงสรรเสริญพระเจ้าร่วมกันนะคะพี่น้อง ด้วยสุดจิตสุดหัวใจของเรา
เรา มาร้องเพลง มาครื้นเครงสรรเสริญพระเจ้า ด้วยสุดจิตด้วยสุดใจ สุดกำลัง
ให้เรามาร้องเพลงแด่พระเจ้าร่วมกัน
เรามาร้องเพลงมาครื้นเครงสรรเสริญพระเจ้า ด้วยสุดจิตด้วยสุดใจ สุดกำลัง
ให้เรามาเต้นรำถวายพระองค์
เรามาเต้นรำมาร้องรำเป็นเพลงชื่นบานเพราะเรารักเราขอบคุณ องค์พระเจ้า
ให้พระคุณความรักของพระเจ้าเทลงมา
ให้พระคุณความรักเทลงมา เราวิญญาณรักษาทุกดวงใจ ให้พระพรหลั่งไหลท่ามกลางพวกเรา
ให้พระคุณความรัก
ให้พระคุณความรักเทลงมา เราวิญญาณรักษาทุกดวงใจ ให้พระพรหลั่งไหลท่ามกลางพวกเรา
เรามาร้องเพลง
เรา มาร้องเพลง มาครื้นเครงสรรเสริญพระเจ้าด้วยสุดจิตด้วยสุดใจ สุดกำลัง
เรามาเต้นร
เรา มาเต้นรำมาร้องรำเป็นเพลงชื่นบานเพราะเรารักเราขอบคุณ องค์พระเจ้า
ำให้พระคุณความรักของพระเจ้า
ให้พระคุณความรักเทลงมา เราวิญญาณรักษาทุกดวง ใจ ให้พระพรรังไหลท่ามกลางพวกเรา
ให้พระคุณความรักของพระเจ้าเทลงมา
ให้พระคุณความรักเทลงมา พระวิญญาณรักษาทุกดวงใจ ให้พระพรรังไหลท่ามกลางพวกเรา
ให้พระคุณความรักของพระเจ้าเทลงมา
ให้พระคุณความรักเทลงมา พระวิญญาณรักษาทุกดวงใจ ให้พระพรรังไหลท่ามกลางพวกเรา ไหลล้นท่วมภูเขาและทะเลทานรักพระองค์เทมาที่ฉันและฉันจะมอบดวงใจยอมให้พระองค์ทรงรักษาฉันเป็นไทยฉันรักที่ได้อยู่ในความจริงและทุกวันฉันจะชูมือ เพราะฉันจะร้องเพลงเมื่อความรักพระองค์ลงมา ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอด
ฉันจะร้องถึงความรัก
ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป
ไหลล้น
ไหลล้นท่วมภูเขาและทะเลทานรักพระองค์เทมาที่ฉันและฉันจะมอบดวงใจยอมให้พระองค์ทรงรักษาฉันเป็นไทยฉันรักที่ได้อยู่ในความจริงและทุกวันฉันจะชูมือเพราะฉันจะร้องเพลงเมื่อความรักพระองค์ลงมา ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้น
ให้เราร้องถึงความรักของพระเจ้า
ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป
โอ้ข้าอยากเต้นโล
โอ้ข้าอยากเต้นโลดสรรเสริญ อาจดูเป็นเรื่องโง่งมงาย แต่ถ้าโลกนี้ได้พบพระองค์ เราจะเป็นยินดีอย่างที่พวกเราเป็นอยู่ ฉันจะร้องถึงความ รักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้น
ให้เราร้องถึงความรักของพระเจ้า
ฉันจะร้องถึงความ
ให้ความรักของพระองค์เติมเต็มจิตใจของเราจนไหลล้นออกไปสู่ผู้คนมากมาย ให้เราเล่าถึงสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำในชีวิตของเรา ให้เราชื่นชมยินดีในความรักของพระองค์เสมอ ให้เราร้องถึงความรักของพระเจ้า แม้ว่าผู้คนจะมองว่าเป็นเรื่องงมงาย แต่ถ้าเขาได้พบพระองค์อย่างที่เราได้พบกับพระองค์ เขาจะมีความชื่นชมยินดีเหมือนอย่างที่เราชื่นชมยินดีในพระองค์
ถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้น ตลอดไป
ค่ะพี่น้องคะ วันนี้เรายังมีเรื่องใดอยู่บ้างคะที่ทำให้เราหวั่นไหว ทำให้เราอ่อนกำลังที่จะสู้หรือเรายังผ่านเรื่องนั้นไปไม่ได้ ขอความรักของพระเจ้าจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราดีไหมคะพี่น้อง ขอพระเจ้าจะเปิดเผยความบกพร่อง ที่มีอยู่ในชีวิตของเรา ที่เราจะยอมปรับปรุงแก้ไขตัวเอง เปลี่ยนแปลงตัวเอง โดยซาบซึ้งในความรัก ของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเรา เราจะร่วมร้องเพลงนี้ด้วยกันค่ะ โดยอำนาจความรักพระองค์
พระเจ้าข้าเข้ามา โปรดเปลี่ยนแปลงชีวิต หัวใจ โดยพระคุณที่ข้า ได้สัมผัส พระองค์
พระเจ้าข้าเข้ามาขอพระองค์เปลี่ยนแปลงเรา
พระเจ้าข้าเข้ามา โปรดเปลี่ยนแปลงชีวิต หัวใจ โดยพระคุณที่ข้า ได้สัมผัส พระองค์
โอ้พระองค์เรารู้ดี
โอ้พระองค์ข้ารู้ดี จุดอ่อนภายในที่ข้า ยังมี ข้าทรงลบล้างออกไป โดยอำนาจความรักพระองค์ โปรดยึดข้า ให้ความรักพระองค์ล้อมข้า นำ ข้าไกล ชิดพระทัยพระองค์ เมื่อข้า รอคอยจะพังงาดขึ้นอย่างนกอินทรี แล้วข้าจะบินต่อไป เพราะวิญญาณพระองค์ทรงนำ โดยอำนาจความรักพระองค์
ขอพระองค์เปิดตาของเราทั้งหลาย
โปรดเปิดตาของข้า ให้มองเห็นพระพักตร์ พระองค์ ให้เข้าใจความรักแท้ ที่ดำรง ภายใน
และขอพระองค์เปลี่ยนแปลงความคิดของเรา
โปรดเปลี่ยนแปลงความคิด และทรงเปิดเผยพระทัย ในชีวิต ให้ดำเนินทุกๆวัน โดยอำนาจความรักพระองค์ โปรดยึดข้า ให้ความรักพระองค์ล้อม ข้า นำข้าใกล้ ชิดพระทัยพระองค์ เมื่อข้า รอคอยจะพังงาดขึ้นอย่างนกอินทรี แล้วข้าจะบินต่อไป พระวิญญาณพระองค์ทรงนำ ด้วยอำนาจความรัก
เมื่อเราทั้งหลายรอคอย
เมื่อข้า รอคอยจะบังอาจขึ้นยานโลหิต สี แล้วข้าจะบินต่อไป พระวิญญาณพระองค์ทรงนำโดยอำนาจความรักพระองค์
แล้วข้าจะบินต่อไป
แล้วข้าจะบินต่อไป พระวิญญาณพระองค์ทรงนำด้วยอำนาจความรักพระองค์ องค์พระเยซู เป็นความรักแท้ รักที่ไม่แปร เปลี่ยนไป จิตใจของฉัน เปลี่ยนไปด้วยรัก เป็นแรงพลัง ในใจ เพราะฉันได้พบกับความหมายใหม่ เมื่อพระเยซูยอมตายเพื่อฉัน ได้เจอความรักที่แสนยิ่งใหญ่ ได้เจอความหมายที่ใจ ต้องการ ได้เจอความรักที่ฉัน ฝันใฝ่ เข้ามาเติมเต็มข้างใน ให้ฉันสุขใจ
พระองค์พระเยซูเป็นความรักแท้ ที่ไม่แปรเปลี่ยนไป
องค์พระเยซู เป็นความรักแท้ รักที่ไม่แปร เปลี่ยนไป จิตใจของฉัน เปลี่ยนไปด้วยรัก เป็นแรงพลัง ในใจ เพราะฉันได้พบกับความหมายใหม่ เมื่อพระเยซูยอมตายเพื่อฉั น ได้เจอความรักที่แสนยิ่งใหญ่ ได้เจอความหมายที่ใจ ต้องการ ได้เจอความรักที่ฉันฝันใฝ่ เข้ามาเติมเต็มข้างใน
ได้เจอความรักของพระองค์
ได้เจอความรักที่แสนยิ่งใหญ่ ได้เจอความหมายที่ใจ ต้องการ ได้เจอความรักที่ฉันฝันใฝ่ เข้ามาเติมเต็มข้างใน ให้ฉันสุขใจ เรา กราบนมัสการ คุกเข่าต่อพระบาท องค์ผู้ทรงพระสิทธิ์เรายกพระองค์ เรายกพระองค์
ให้เรากราบนมัสการ
เรา กราบนมัส การ คุกเข่าต่อพระบาท องค์ผู้ทรง พระสิทธิ์เรายกพระองค์ เรายกพระองค์ ไม่มีสิ่งใดล้ำค่าเกินกว่าที่ได้เข้ามาน้อมวันทา สรรเสริญต่อหน้าบัลลังก์ แสนประเสริฐที่พระสิริ ส่อง เราด้วยพระคุณชีวิต เราขออยู่เพื่อสรรเสริญ
ไม่มีสิ่งใดล้ำค่าเกิน
ไม่มีสิ่ง ใดล้ำค่าเกินกว่าที่ได้เข้ามาน้อมวันทา สรรเสริญต่อหน้าบัลลังก์ แสนประเสริฐที่พระสิริ ส่อง เราด้วยพระคุณชีวิต เราขออยู่เพื่อสรรเสริญ
เพราะไม่มีสิ่งใดจะล้ำค่าเกิน
ไม่มีสิ่ง ใดล้ำค่าเกินกว่าที่ได้เข้ามาน้อมวัน สรรเสริญต่อหน้าบัลลังก์ แสนประเสริฐที่พระสิริ ทรง เราด้วยพระคุณชีวิตเราขออยู่เพื่อแสนประเสริฐ แสนประเสริฐที่พระสิริ ทรง เราด้วยพระคุณชีวิตเราขออยู่เพื่อสรรเสริญประเสริฐที่พระสิริ แสนประเสริฐที่พระสิริ ทรง เราด้วยพระคุณชีวิตเราขออยู่เพื่อสรรเสริญให้ชีวิตของเรา ชีวิตเราขออยู่เพื่อสรรเสริญให้ชีวิตของเรา ชีวิตเราขออยู่เพื่อสรรเสริญ พระเจ้าคะขอให้ชีวิตของเราทั้งหลายอยู่เพื่อสรรเสริญพระเจ้า เพราะไม่มีสิ่งใดจะล้ำค่าเกินไปกว่าที่เราทั้งหลายจะได้เข้ามาสรรเสริญและนมัสการต่อหน้าบัลลังก์พระองค์ เราขอขอบคุณพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่เราทั้งหลายจะซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ ที่พระองค์ทรงมีต่อชีวิตของเรา ขอความรักของพระเจ้าจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราทั้งหลาย จนเราเป็นเหมือนพระองค์มากขึ้น และขอที่เราจะยอมจำนนต่อพระวจนะของพระเจ้าที่เราจะเชื่อฟังและทำในสิ่งที่พระองค์ปรารถนาจะให้เราทำด้วยสุดกำลังของเรา ด้วยสุดใจของเรา และสุดความคิดของเราถวายแด่พระเจ้า ผู้ทรงรักเราจนยอมสละพระองค์เองเพื่อเรา เราขอบพระคุณพระองค์และอธิษฐาน ทูลขอต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอมอบเวลาให้กับอาจารย์วิชัยค่ะ